ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าสยองขวัญ โดยตอนนี้มีชื่อว่า ทางขึ้นเขาไปแม่กำปอง หลังจากที่ผมไปแม่กำปอง ก็มีคนทักมาหาผมเยอะมากว่าอยากไปบ้าง ผมก็เลยขอรีวิวเลยแล้วกัน ที่นี่เป็นที่ที่เหมาะมากๆสำหรับไปพักผ่อนแบบพักผ่อนจริงๆ แต่อย่าขึ้นทางแจ้ซ้อนผมขอเตือนเลย ถ้าไม่อยากเจอแบบผม ถ้าจะไปแม่กำปอง แนะนำให้ขึ้นทางสันกำแพงนะครับ อย่าไปเชื่อ GPS คือตอนที่ผมไปแม่กำปอง ออกจากพิษณุโลกก็เที่ยงกว่าแล้ว กะว่าไปถึงแม่กำปองสัก 5-6 โมงเย็น แล้วไปกางเต็นท์ แต่สรุปรถเวสป้ามันต้องขี่ไปพักไป ไหนจะของที่แบกมาชอบตกอีก เลยทำให้กินเวลาค่อนข้างนาน ตัดมาตอนที่แถวๆทางขึ้นเลยแล้วกันนะครับ มันจะมีเซเว่นอยู่ ทางแยกก่อนขึ้นแม่กำปอง ผมเลยเข้าไปซื้อของเพิ่มเติมเพื่อที่จะเอาไปตั้งแคมป์ พอช่วงที่กำลังจะจ่ายตังค์ ผมก็ได้ถามพี่พนักงานเซเว่นว่า พี่ครับ แม่กำปองนี่ไปอีกไกลไหมครับ พี่พนักงานเขาก็บอกว่า ประมาณ 50 กิโลเมตร แต่พี่แนะนำนะให้น้องหาที่นอนแถวนี้ก่อน ตอนเช้าค่อยขึ้นไป ผมเลยถามพี่เข้าไปว่า ทำไมเหรอครับพี่ เขาบอกว่า ทางขึ้นมันมืดมาก โค้งเยอะ มีเหวลึกด้วย มีคนตายบ่อยๆ แล้วก็ไม่มีไฟส่องสว่างเลยสักดวงนะน้อง เมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งมีรถนักท่องเที่ยวตกลงไปในเหว มันอันตรายมาก แล้วน้องมาคนเดียวด้วย พี่ว่ารอขึ้นตอนเช้าจะดีกว่า แล้วทำไมน้องถึงมาทางนี้ล่ะ ปกติไม่ค่อยมีคนมานะ เขาขึ้นทางสันกำแพงกัน ผมตาม GPS มาครับพี่ ด้วยความที่เป็นผมไง คิดในใจ เอาวะ มาขนาดนี้แล้วมันจะสักแค่ไหน คงไม่แย่ขนาดนั้นหรอก ขี่รถออกมาได้สักพักหนึ่งจนถึงทางแยกขึ้นแม่กำปองฝั่งแจ้ซ้อน ผมก็คิดในใจว่า โห ทางแค่นี้เนี่ยนะตอนนั้นเฉยๆมากเพราะมันไม่มีไฟก็จริงแต่มันยังมีบ้านคนอยู่ ผมก็เลยบิดรถขึ้นไปเรื่อยๆประมาณ10 กิโลเมตรแรก จากทางแยกที่ขึ้นมา บ้านคนก็เริ่มค่อยๆหายไปเรื่อยๆ จากที่เห็นบ้านคนติดกัน 3-4 หลัง ก็เริ่มเห็นแค่หลังเดียวบ้าง ไม่เห็นบ้าง ก็เริ่มคิดในใจว่า เอาแล้วไงกู หรือว่าที่พี่พนักงานเซเว่นเขาพูดมันจะจริงวะ พอขี่ไปได้สักพักก็เหมือนว่าทางมันจะเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆ สัญญาณโทรศัพท์มือถือก็ไม่ดีขาดขาดหายหายบ้าง ผมก็เลยกัดฟันสู้ต่อ เอาวะ อย่าไปกลัว เวลา1 ทุ่มผมก็ได้ยินเสียงของหล่นจากท้ายรถ ผมเลยจอดดู ใช่ครับ ถังน้ำมันท้ายรถมันตกลงมา แต่ก็แอบงงนะเพราะว่าผมมัดไว้แน่นมาก ตอนที่ของตกอารมณ์เหมือนมีคนดึงกระชากจนรถโยก ในใจผมก็เริ่มกลัวแล้ว ก็เลยดู GPS โห เรามาไกลเกินกว่าจะกลับไปแล้วนะ เอาวะลุยต่อ ผมยกมือท่วมหัวไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออย่าให้ผมเจออะไรที่ไม่ดีเลย ผมมาคนเดียวอย่าแกล้งผมเลย ผมก็เลยขี่ต่อไปอีกสักพัก ภาพในหัวมันช้าลงจากความเร็วที่ขี่มาตอนแรก 60-70 แต่ตอนนี้บิดจนหมดปอกแล้วได้แค่ 10-15 ผมวังเวงมาก มันเงียบมาก เงียบจนผมได้ยินเสียงหายใจของผมเองในหมวก กับเสียงเครื่องที่เหมือนพร้อมจะดับอยู่ตลอดเวลา ภาพในหัวมันเริ่มผุดขึ้นมา เห็นในข่าวที่เขาดักจี้ดักปล้นกันตามป่าตามเขา ผมก็นึกในใจอย่าให้เจอแบบนั้นเลย แล้วดันไปนึกเรื่องผีอีก ก็ไม่รู้จะนึกทำไม พอมันถึงช่วงที่เลี้ยวโค้งหักศอก แสงไฟหน้ารถผมก็สาดไปตรงมุมโค้ง ทำให้หางตาเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง เป็นเงาดำๆเหมือนคนยืนอยู่น่าจะผู้ชายตัวใหญ่ๆ ผมก็ชักจะกลัว ในใจผมนึกตลอดแม่งเอ้ย กูมาทำไมวะเนี่ย ทำไมกูต้องเอาตัวเองมาเสี่ยงแบบนี้วะ อยากจะร้องไห้แล้วตอนนั้น ผมมองโทรศัพท์ดูว่าอีกไกลไหมกว่าจะถึง ใช่ครับอีก20กว่ากิโลเมตร ผมเริ่มใจเสียแล้ว ความรู้สึกเหมือนมีคนตามมาตลอด ผมพยายามหันไปมองกระจกหลายครั้งมาก แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย เพราะมันมืดมาก ขับไปได้อีกประมาณ 3-4 กิโลเมตร ผมเห็นเหมือนคนนั่งก้มหน้าอยู่ข้างทาง ผมตกใจจนรถเกือบล้ม มืดขนาดนี้ บนเขาแบบนี้จะมีใครมานั่ง ผมขี่ไปได้อีกสักพัก ภาพที่ผมเห็นตรงหน้าคือ เหมือนคนวิ่งตัดหน้ารถ ใช่ครับ คนเดิม คนเดียวกับตอนที่ผมเห็นตอนแรก ตอนนั้นผมยอมรับเลยว่าผมกลัวสุดขีดจนน้ำตาไหล ได้แต่โทษตัวเองว่าทำไมทำแบบนี้ ทำไมไม่เชื่อพี่พนักงานเซเว่นที่เขาเตือน ผมทนขี่มาสักพัก ผมก็ถึงหน่วยพิทักษ์ป่าดอยลาน ผมเห็นไม้กั้นทางเพื่อเก็บเงินนักท่องเที่ยว ตอนนั้นผมเริ่มใจชื้นขึ้นมาทันที แต่ก็ไม่ใช่อย่างที่ผมคิดครับ เพราะมันไม่มีคนเลย ไม่มีแม้แต่แสงไฟ ตอนแรกผมคิดไว้ว่าถ้ามีเจ้าหน้าที่ตรงหน่วยพิทักษ์ ผมจะขอเขากางเต็นท์นอนไปก่อน แล้วตอนเช้าผมจะขึ้นไปแม่กำปอง ผมหันไปดู GPS ในโทรศัพท์ ยังเหลืออีก 8-9 กิโลเมตร เอาวะ ผ่านมาขนาดนี้แล้ว อีกแค่นี้เอง ตอนนี้มันพูดอะไรไม่ออกแล้ว ผมเลยขี่ออกมาจากตรงนั้นได้สักพัก แต่เหมือนจะเวรซ้ำกรรมซัด น้ำมันรถผมใกล้จะหมด ผมคิดในใจ อะไรอีกวะเนี่ย จะทำยังไงดีวะ ตอนนั้นแทบบ้าเลย คิดอะไรไม่ออก คือถ้าจะจอดเติมน้ำมัน ก็ต้องยกของลงจากรถทั้งหมดเพื่อที่จะเปิดเบาะเติม แต่อีกใจก็กลัวว่าถ้าจอดจะมีใครตามมาไหม แล้วถ้ามีคนมาจี้มาปล้นจะทำยังไง กว่าจะเอาของลง กว่าจะมัดเชือกอีก แล้วมันมืดขนาดนี้ ไฟก็ไม่มี จะไปเห็นอะไร ผมเลยตัดสินใจเป็นไงเป็นกัน ลุยต่อ ถ้ามันจะถึงคราวของผมจริงๆ ผมก็ทำใจยอมรับมัน น้ำตาผมไหลไม่หยุด จนขี่มาได้สักพัก มันเป็นเนินที่ชันมาก แล้วเป็นโค้งแบบยูเทิร์น ใช่ครับ รถผมขึ้นแทบจะไม่ไหว ผมเลยลงจากรถแล้วเข็น พร้อมกับบิดคันเร่งไปด้วย น้ำตาไหลไป เข็นรถไป มันหนักมากๆเลยครับ ผมเปิดกระจกหมวกกันน็อกแล้วตะโกนคำหยาบ แม่งเอ้ย ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะ กูมาเที่ยวพักผ่อนแท้ๆ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ แล้วผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนหัวเราะ ผมไม่ไหวเลยตะโกนด่าไป หัวเราะอะไรวะ ถ้ามึงแน่จริงมึงมาช่วยกูเข็นรถสิ แล้วเหมือนคำขอของผมจะเป็นจริง ผมได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งลงมาจากป่า ประมาณว่าเหมือนเสียงวิ่งเหยียบใบไม้ ผมตกใจกระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วบิด เชื่อไหมครับ เหมือนมีคนมาดันรถให้ผมจริงๆ จากรถที่อืดๆมาตลอดทาง ความเร็วมันค่อยๆขึ้น เพิ่มจาก 10 เป็น 20 เป็น 30 ในช่วงนั้น มือผมสั่นไปหมด ผมคิดอะไรไม่ออกแล้ว ได้แต่คิดในใจ ขอบคุณที่ช่วยดัน แต่อย่าเพิ่งดีใจไปครับ ข้างหน้ามันเป็นทางลงแบบชันมากๆ มันเป็นเหวลึกก่อนถึงหมู่บ้าน ของที่ผมขนมามันมีน้ำหนักเยอะเกิน บวกกับความเร็วรถที่ขึ้นมาจากเนิน เบรกรถผมเอาไม่อยู่ กลิ่นเหม็นไหม้จากจานเบรกลอยขึ้นมาเลย ผมกำจนแน่นทั้งเบรกหน้าเบรกหลัง แต่มันไม่อยู่จริงๆ ในหัวผมตอนนี้หน้าพ่อแม่ผมลอยขึ้นมา ใจผมรู้สึกผิดมากๆ ผมแอบเขามา โดยที่คนที่บ้านไม่มีใครรู้เลยสักคนว่าผมมาเชียงใหม่ ถ้าผมเป็นอะไรจะมีใครรู้ไหม ผมจะต้องมาจบชีวิตตัวเองที่นี่จริงๆเหรอ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองผมด้วยเถิด และแล้วก็เหมือนมีคนดึงรถให้ช้าลง ผมมองกระจก และสิ่งที่ผมเห็นข้างถนนคือ เงาของใครคนหนึ่ง แต่เห็นแค่แวบเดียวแล้วร่างนั้นก็หายไป พอขี่ต่อมาอีกไม่นาน ผมก็ถึงน้ำตกแม่กำปอง มันจะเป็นธารน้ำให้รถขี่ผ่าน ผมเหลือบไปเห็นคนสองคนยืนหันหลังให้ ตอนแรกก็อุ่นใจนึกว่าเป็นชาวบ้าน แต่ร่างของสองคนนั้น อยู่ๆก็หายไปต่อหน้าต่อตาผม ผมเลยรีบบิดรถตรงมาที่หมู่บ้านอย่างไว ผมขี่ต่อมาจนถึงร้านค้าในแม่กำปอง ผมเลยถามว่า ป้าครับ แถวนี้มีที่พักว่างๆไหมครับ คือผมจะไปกางเต็นท์แต่ผมกลัว ป้าเขาบอกว่า ไปอีกหน่อยนึงลูก มันจะมีโฮมสเตย์อยู่ น่าจะว่างนะ ผมบอกขอบคุณแก นึกในใจ รอดตายแล้วกู แต่ช่วงที่ผมกำลังจะเอาขาตั้งขึ้น ป้าเขาถามว่า หนุ่มมาคนเดียวเหรอลูก ผมบอก ใช่ครับป้า มาคนเดียวครับ ผมมาจากพิษณุโลก และป้าเขาก็บอกว่า อ๋อ จ้ะจ้ะ ตอนแรกป้าเห็นหนุ่ม ป้าเห็นว่ามีคนซ้อนท้ายมาด้วย ถ้าคลิปดีมีคุณภาพอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆก่อนใคร สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ